สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ หกถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ หมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขกายสบายใจมากขึ้น บางคนก็จะมีความมั่นคงทางทรัพย์สิน หรือว่าดึงดูดโชคลาภ หรือตัวคุณเองนะคะ ดูมีสง่าราศีมากขึ้น ด้านการงานช่วงนี้จะเกิดมุมมองไอเดียใหม่ๆ สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วราบรื่นสำหรับชาวมังกร ใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิง สตรี หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ญาติผู้ใหญ่ต่างๆ ก็สามารถเปิดอกนะคะ ขอความช่วยเหลือกันได้ ด้านการงานนะคะ ก็ดึงดูดเรื่องรับทรัพย์รับโชคนะคะ การเจรจาต่อรองการซื้อมาขายไป การลงทุนธุรกิจต่างๆ ส่วนด้านการเงินนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน หรือมีรายรับ มีการแบ่งปันค่าใช้จ่ายที่ลงตัวมากขึ้น ใครที่อยากลงทุนต่อยอด ช่วงนี้ก็จะสามารถสร้างผลกำไรนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ความเครียดบางรายเกี่ยวกับปวดหลังปวดเอว โรคกระดูกต่างๆ ต้องบีบนวดผ่อนคลายนะคะ หรือว่านอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ส่วนคนโสดสำหรับสัปดาห์นี้มีโอกาสพบคู่ เพราะคุณเองนะคะ มีเสน่ห์ มีออร่า อาจจะมีการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็จะดึงดูดรักใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ความรักก็มีเกณฑ์อุปถัมภ์กันนะคะ ช่วยเหลือกัน โดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์ หรือเกี่ยวกับการซื้อของชิ้นใหญ่ การวางแผนใช้จ่ายต่างๆ เกิดขึ้นร่วมกันได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ